ขนมจีนน้ำยามั่วตั่วค่ะ วันนี้อยากกินอะไรง่ายๆ ก็เลยทำแบบง่ายๆเนาะ ก็ อ่ากบอยากอวดเจ้า ไข่แดงนี่ ไข่แดงนี่เอ่อตั้งใจทำยางมะตูม แล้วก็ให้ไข่แดงอยู่ตรงกลาง นะคะ เวลาต้มก็ง่ายๆเลยก็คือตั้งน้ำต้มให้เดือด พอเดือดแล้วใส่ไข่ลงไป คน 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 ให้เกิด balance ในไข่ แล้วไข่แดงจะอยู่ตรงกลาง พอคนสักหกนาทีตักขึ้นมาน็อกน้ำเย็น นะคะ อันนี้สำหรับตัวนี้นะ ตัวที่เป็นยางมะตูมเยิ้มๆนี่ หกนาทีน็อกน้ำเย็น แล้วก็ปอกมาได้ตัวนี้เลย กับอีกชุดหนึ่งกบจะทำไว้แปดนาที ก็จะแข็งขึ้นมานิดนึง นะคะ ในส่วนของน้ำยา กบใช้ง่ายๆเลย ไม่ได้ใช้เนื้อปลาอะไร ใช้ปลาทูน่ากระป๋อง นะ ก็เราก็ไปซื้อพริกแกงสำเร็จรูปมา แต่กบใช้ผสมพริกแกงสองตัว นะคะ จะมีพริกแกงน้ำยา แล้วก็พริกแกงน้ำยาใต้ แล้วก็เพิ่มกระชายเข้าไปด้วย คืออัตราส่วนที่กบใช้เนี่ยจะเป็นพริกแกงอยู่ พริกแกงปกติอยู่สองขีด แล้วก็พริกแกงน้ำยาใต้กบอยากให้หอมขมิ้น แล้วก็เพิ่มกระชายเข้าไปด้วย เพราะนั้นจานนี้จะหอมมาก วิธีทำง่ายๆ เอาพริกแกงทั้งหมด โขลกรวมกับปลาทูน่าให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะ ตั้งกะทิ แล้วก็ ตุ๋นน่องไก่ เอ้ย มากบใส่ บัตทะไก่ลงไปด้วยนะ ตุ๋นตุ๋นตุ๋นไว้สักพักหนึ่งพอเราตำเสร็จ เราก็เอาน้ำยาใส่ลงไป จบ อาจจะปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำปลานิดนึง แต่ส่วนใหญ่กูไม่ปรุงแล้ว เพราะว่า น้ำยาน่ะ พริกน้ำพริกแกงน้ำยาน่ะ มันจะเค็มอยู่แล้ว นะคะ เดี๋ยวเรามาทานกับผักแบบพวกนี้ก็โอเคแล้วล่ะ เสร็จแล้วกบก็จะลวกลูกชิ้นปลา ทำกินเอง ใส่ลูกชิ้นเยอะแค่ไหนก็ได้ นะคะ แล้วก็ผักสดตามชอบ ขาดไม่ได้พริกทอด เวลากัดแล้วจะหอมๆนิดนึง นะ ตัวนี้ อร่อยอ่ะ ชอบ